ข้อนี้ถือว่าเป็นข้อที่ง่ายนะครับ ควรใช้เวลาในการทำสอบประมาณสักไม่เกิน 30 วินาทีเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดเรา แบบมีเบสิกทางด้านบัญชีที่ดีนะครับ ตอบได้ง่าย ๆเลยครับเขาถามว่าบัญชีส่วนลดจ่ายอยู่ในหมวดใด เราต้องรู้ก่อนบัญชีส่วนลดจ่ายกระบวนการมันมายังไงครับ มันเกิดจากการที่เราขายครับ เมื่อขายอยู่ในหมวดที่ 4 ส่วนลดจ่ายก็ต้องอยู่ในหมวดที่ 4 ด้วยเหมือนกัน เราต้องไปดูต้นตอของชื่อบัญชีที่กำเนิดเกิดขึ้นมา ถ้าเราไม่ขายเราก็ไม่ต้องให้ส่วนลดจ่ายกับลูกค้านะครับ ดังนั้นเมื่อขายหมวดที่ 4 ส่วนลดจ่ายมันเกิดขึ้นจากหมวดที่ 4 ด้วย มันมีความสัมพันธ์กันดังนั้น มันจึงอยู่ในหมวดที่ 4 เหมือนกันนะครับเนี่ยเราใช้หลักแบบนี้นะครับ และอีกตัวหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดจะบอกว่าอยู่ในกลุ่มเดียวหรือเซตเดียวกับมันก็คือว่า การที่เราขายเกิดส่วนลดจ่ายแล้วบางครั้งอาจจะเกิดตรงนี้ครับ การรับคืน เมื่อเราขายไปแล้วของมันไม่ดีลูกค้าไม่พอใจหรือเราส่งของไปไม่ตรงตามที่เราบอกกับลูกค้า ลูกค้าก็จะเอาของมาคืนเรา ซึ่งเรามีสถานภาพเป็นผู้รับคืน เราต้องลงบันทึกบัญชีการรับคืน ดังนั้นเมื่อขายอยู่ในหมวดที่ 4 รับคืนเกิดขึ้นจากการขายด้วย ดังนั้นรับคืนจึงอยู่ในหมวดที่ 4 ด้วย มันจึงเป็นเซตเดียวกันนะครับเนี่ยไม่ว่าจะรับคืนหรือส่วนลดจ่าย มันเกิดขึ้นจากการขายจึงอยู่ในหมวดที่ 4 ดังนั้นเรามาดูในช้อยกันนะครับ ข้อใดตอบรายได้หรือหมวดที่ 4 บ้างนะครับ ข้อกอไก่บอกสินทรัพย์ไม่ใช่ ขอไข่เนี่ยใช่ครับ บอกว่าเป็นรายได้ เพราะหมวดที่ 4 คือรายได้ คอควายไม่ใช่เลยนะครับ แม้ส่วนลดจ่ายจะอยู่ทางด้านเดบิตก็ตาม เวลาเราลงส่วนลดจ่ายเราจะอยู่ทางด้านเดบิตนะครับ เราก็อาจจะมีคนเข้าใจผิดว่ามันมีคำว่าจ่ายมันน่าจะอยู่ในหมวดที่5นะแต่มันไม่ใช่นะครับ เราต้องไปดูต้นกำเนิดว่าไอ้ชื่อบัญชีนั้นมันมาจากตัวพ่อตัวแม่ของมันคือตัวไหน ซึ่งส่วนลดจ่ายมันมาจากการขาย ดังนั้นมันจะต้องเป็นหมวดเดียวกับ หมวดขายก็คือหมวดพ่อหมวดแม่ของมันนะครับ ดังนั้นข้อนี้จะต้องตอบ รายได้ไม่ใช่ค่าใช้จ่าย และข้องูบอกว่าไม่มีข้อถูกก็ไม่ใช่ครับ มันมีข้อถูกอยู่ก็คือข้อขอไข่ครับ